ไม่ได้เลยวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ เซ็งเลย เรื่องของเรื่องนะครับวันนี้ก็คือซัพพลายเออร์ผมเนี่ยไก่ไม่พอส่ง ผมก็เลยต้องไปเลือกของที่ตลาดสดเอง แต่ว่าตอนที่เราไปซื้อเนาะเราก็ไว้ใจรีบๆ แม่ค้าก็บอกเขาว่าเออเอาไก่เท่านี้เท่านี้เขาก็หยิบมาให้ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ครับเขาเลือกไก่มาให้เราไม่ดี ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีซัพพลายเออร์เป็นของตัวเองเนาะไก่มันควรจะเท่ากัน ชิ้นมันควรจะแบบ 20 ชิ้นโลเท่าๆกันทุกกิโลเนาะแต่ดูนี่ไก่ชิ้นนี้กับไก่ชิ้นนี้มันต่างกันมากเลยไก่ชิ้นนี้ก็กลายเป็นของเสียไป ต้นทุนเราก็ขึ้นทำให้เราเนี่ยขายของแทนที่จะได้กำไรเนาะก็ไม่ได้กำไรน้อยลง เพราะว่าเราไม่ได้มีซัพพลายเออร์เป็นของตัวเอง หรือว่าเราไปเลือกของออกมาแล้วมันไม่ดี คือถามว่าเอ้ยทำไมผมไม่เลือกของเองจริงๆอ่ะมันก็เลือกได้ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันหน้างานอ่ะเนาะมันมีไก่ให้เลือกไม่เยอะแหละเหมือนเขาก็เก็บของอ่ะเอาไว้ให้ลูกค้าประจำเขาซึ่งเราไม่ได้เป็นลูกค้าประจำเขาเขาก็เลยแบบรีบๆผมก็เลยอ่างั้นเอามาเท่านี้ก่อนก็เลยเป็นปัญหาของวันนี้เลยหยิบมาทำคลิปให้ทุกคนดู ทีนี้ถ้าเป็นผมนะผมก็ไปหาซัพพลายเออร์คือไปหาเขาแล้วก็บอกว่าเออขอซื้อราคาส่งได้ไหมซื้อเท่านี้เท่านี้ต่อวันต่ออาทิตย์แบบนี้ครับเราก็จะได้ราคาส่งเราก็จะได้เป็นลูกค้าประจำเขาแค่เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนเนาะที่กำลังเริ่มต้น หรือว่าใครที่กำลังขายของอยู่พยายามหาซัพพลายเออร์พยายามหาคู่ค้าเป็นของตัวเองเนาะนอกจากจะได้ราคาถูกแล้ว เรายังได้ของที่มีคุณภาพ เราขายของที่มีคุณภาพ ลูกค้าเราก็จะพอใจมากขึ้น เป็นอุทาหรณ์สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังทำธุรกิจ หรือว่ากำลังทำร้านเปิดร้านก็ฝากติดตามช่องผมหน่อยนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ